วิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพเกษตร หมู่3 ย่านยาว ตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ที่ 3 ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร วิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพเกษตร หมู่ 3 ตำบลย่านยาว ก่อตั้งเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2549 เป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อร่วมกันผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และผลิตปุ๋ยชีวภาพปั้นเม็ด สำหรับช่วยลดปัญหาด้านต้นทุนการผลิตข้าว แต่เนื่องจากประสบปัญหาสมาชิกและคนในชุมชนไม่นิยมใช้เมล็ดพันธุ์และปุ๋ยปั้นเม็ดของกลุ่ม ทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพเกษตร หมู่ 3 ตำบลย่านยาว มีแนวคิดหากิจการอื่นๆมาดำเนินการด้วย เพื่อช่วยให้สมาชิกมีรายได้เสริมเพิ่มเติมจากการทำนาเพียงอย่างเดียว โดยมีสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนได้เข้าร่วมการอบรมของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องการถักเปและการทำไม้กวาดดอกหญ้า จึงนำมาถ่ายทอดให้แก่สมาชิกรายอื่นๆ และนำเอาภูมิปัญญาในท้องถิ่นด้านการจักสานของผู้สูงอายุ มาต่อยอดให้เกิดรายได้ โดยการสานชะลอมใส่ไข่เค็มส่งให้แก่กลุ่มผลิตไข่เค็มภายในตำบลย่านยาว และในปีพุทธศักราช 2561 ได้ขอสนับสนุนงบประมาณจากโครงการเสริมสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อยของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อนำมาต่อยอดการทำไม้กวาดดอกหญ้า การทำไข่เค็ม และการจักสาน ช่วยสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกได้จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมีการจัดการทุนเพื่อให้สามารถมีทุนในการประกอบกิจการ จากการระดมเงินหุ้นจากสมาชิกหุ้นละ 100 บาท และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพิจิตร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาพิจิตร การจัดระบบวิสาหกิจชุมชนที่มีกิจกรรมหลากหลาย นำภูมิปัญญาที่มีมาพัฒนาให้เกิดผลิตภัณฑ์หลากหลาย เป็นทางเลือกในการบริโภคและลดความเสี่ยงของตลาดได้เป็นอย่างดี ความสามารถในการบริหารและการจัดการสถาบัน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางเพื่อให้วิสาหกิจชุมชนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการบริหารจัดการดังนี้ 1. ด้านแผนการดำเนินงาน มีการพัฒนาสินค้าให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น จัดหาแหล่งเงินทุนหมุนเวียนเพื่อสนับสนุนการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ของกลุ่ม 2. ด้านทรัพยากรและการเงิน เกิดจากการระดมเงินหุ้นจากสมาชิก และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น หน่วยงานสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพิจิตร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรสาขาพิจิตร 3. ด้านระบบบัญชี มีการจดบันทึกและทำบัญชีเป็นประจำ เมื่อถึงสิ้นปีมีการสรุปรวมทั้งปีและแจ้งให้กับสมาชิกทราบ 4. ด้านโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ มีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารของกลุ่ม โดยมีสมาชิกรวมทั้งสิ้น 24 ราย 5. ด้านการบริหารธุรกิจ มีการบริหารจัดการด้านผลกำไรที่ได้จากการจำหน่ายเครื่องจักสานและอื่นๆ เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้ว มีการจัดสรรเฉลี่ยให้กับสมาชิกในกลุ่มที่มาร่วมดำเนินการ 6. ด้านการจัดการข้อมูล มีการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน โดยมีการบันทึกข้อมูลในสมุดรายงาน เพื่อให้สะดวกในการเรียกดูและการนำมาใช้งาน 7. ด้านการสื่อสาร มีการสื่อสารภายในกลุ่ม โดยจะดำเนินการประชุมคณะกรรมการกลุ่มทุกๆเดือน เดือนละ1ครั้ง และมีการประชุมสมาชิกเพื่อสรุปผลการดำเนินงานปีละ1ครั้ง 8. ด้านการกำหนดกฎระเบียบหรือข้อตกลงข้อบังคับร่วมกัน บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน วิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพเกษตร หมู่3ย่านยาว มีการประชุมร่วมกันให้สมาชิกได้แสดงความคิดเห็น และกำหนดแนวทางในการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ร่วมกันวิเคราะห์ วางแผน และกำหนดแนวทาง มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยมีกระบวนการเรียนรู้เพิ่มเติมจากหน่วยงานภายนอก ที่มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้ความรู้ อาทิเช่น สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพิจิตร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองพิจิตร การทำกิจกรรมด้านสวัสดิการชุมชน สาธารณประโยชน์ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการปลูกฝังจิตสำนึกในการเสียสละ ช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อม สมาชิกร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาหมู่บ้าน และทำประโยชน์แก่ชุมชน มีการขยายผลวิสาหกิจชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจ ให้สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน ต่อไป